อันนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้า เลี้ยงสัตว์นะครับ ของพี่สมชายเนาะ แล้วก็จะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับปลูกหญ้า เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์อย่างดีนะครับ เนาะ วันนี้เป็น แนวความคิดของคนรุ่นใหม่นะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับ Channel วันนี้เนี่ยผมอยู่กับเกษตรกรคนเก่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมสมชายพาแก้วครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในพื้นที่นะครับในสวนของพี่สมชายเนาะซึ่งตรงนี้ทำไร่นาสวนผสมแม่นบ่พี่
ครับผม
เฮ็ดมาจากไรครับพื้นที่ของพี่สมชาย
มันรวมเบิดมันก็อยู่ประมาณ7 ไร่นะครับ
ประมาณ7 ไร่เนาะดูนะครับ
หันเอากล้วยเอาหน่อไม้กินไปพ่นกินกล้วยมันได้บัดนี้ กินหัวอาหารโอ้
พี่สมชายเลี้ยงไก่ไข่น้ำบ่ครับเนี่ย
ครับแม่นครับ
เลี้ยงบ่หลายเนาะเลี้ยงพอได้กินเนาะ
พอได้กินไข่
พอได้กินไข่นะครับเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงของแท้ กำลังแม่สาวกำลังงามนะครับ
ครับ
ดูนะครับ
เอามานี่ได้4 เดือน5 เดือน
อ๋อครับ ดูนะครับ ก็ มันกินพวกหยอกกล้วยหยอกหยังบ่
กินอยู่ครับ
พวกหญ้าเนี่ยเปียหญ้าหยังเนาะ
กินกับหญ้านี่เปียหญ้านี่เปียหญ้าไอ้นี่แล้วผมเอามามันกิน
นะครับ ลดต้นทุนอาหารเนาะ
บ่ได้รวด
สุดยอดนะครับ
ทหารไหลกับบ่ทนอี แดดอะไรอยู่
น้ำก็จะไหลเนี่ยนี่เลย มาแต่แดดออกนะครับ แดดออกน้ำก็จะไหลตัวนี้ก็คือมาจากพลังงานแสงโซลาร์เซลล์
ครับแม่น
ดูนะครับ แบบนี้บ่มีแห้งแล้งเบิดปีเลยเนาะ น้ำพี่ก็จะไหลอย่างสีเลยเหรอ
ครับเดือน4 เดือน 5ก็อยู่ประมาณนี้
สุดยอดเลยนะครับ
แต่ลดลงกูนี่แน่
แล้วแท่งเหนียวไปให้ยังครับ
เพราะว่าผมหดสวน เอาขึ้นน้ำขึ้นไปใส่นะครับแต่ก่อนผมบ่ทันมีระบบโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ผมก็ได้เอาขึ้นแท่งแล้วปล่อยน้ำหยดนะครับ
ครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์เดี๋ยวขึ้นแท่งน้ำบ่
ก็เอาตัวโซลาร์เซลล์ขึ้นเหมือนกันครับ
ขึ้นนี่กันเนาะนะครับ
ครับผมก็ปิดวาล์วไว้
น้ำส่วนหนึ่งก็จะขึ้นไปอยู่บนโซลาร์เซลล์สาเหตุที่เราเป็นยังคือปิดเครื่องกันเพราะว่าน้ำมันมีอยู่นี่อยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
คันเป่งหลายๆมันก็ล้นออกจากท่อนี่มันก็ไป
อ่ะเฮ้ยผมสนใจตัวนี้อีก ตัวนี้เป็นผักเขาเรียกว่าแปลงผักที่ยกพื้นนะครับดูนะครับพี่น้อง เขาจะยกขึ้นมาประมาณ 50-60 เซนเนาะ
ครับผม
สาเหตุที่ยกพื้นเพราะยังครับเนี่ย
ไปปล
บอกสู้พี่น้องเขาฟังเนี่ยู
กผักยามเฮาเฮ็ดไอ้ยามฝนนะครับ
ยามฝนเนาะ
ครับคัน ยามฝนกันเฮาเอาปลูกกับเพื่อนมันก็
ถ้าติดพื้นนี่มีปัญหา
ครับ มีปัญหา
อ๋อ
มันแฉะ
ครับ
มันจืด ให้น้ำยาก
ครับ
ตัวนี้ยามฝนเฮาก็ปลูกไป เฮาก็พอได้กินนะครับ
อ๋อ ดูนะครับ ก็คือปลูกแนวที่เขากินน่ะเนาะ
ครับเนี่ย
ก็มีหอมเปรย์
ตุ้มปุยตุ้มปุย
อากาศเขียวนะครับ
ปีที่แล้วนี่เราวานอันบ่เกิดมันก็เกิดจังซี่พักข้างพักยังเขาว่าขึ้นสายพักขึ้นสาย
อากาศ ตัวนี้มันผักยังพี่ซื้อภาษาจีนมัน
ตัวนั้นมันพักอันนะครับขันบ้านเฮาเอิ้นพักตะกงอะครับ
ผักตะกง
ผมเอา ให้แม่บ้านเพิ่นเอาไว้ให้ผม มันมาเกิดขึ้น
นี่นะครับ ผักกาดนี่นะของกินกับปนเนาะ แนวแซ่บ นะครับ
เพิ่นว่ามันเป็นสมุนไพรผมก็เลยเอาไว้
ดูนะครับ นี่เป็นแปลงยาวเลย ดินตัวนี้พี่ผสมอย่างไรนี่ดินปลูก
ตัวนี้ผมเป็น
ปุ๋ยคอกปุ๋ยยัง
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ผมหมักให้มันอันนั้นผมก็เอามาขึ้น
อ๋อนะครับต้องหมักเนาะหมักดนบ่
กระโดนอยู่ครับหมักโดนจน
ครับผม
กะว่าเป็นปุ๋ยผม
สุดยอด อ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เขาเอิ้นนกแก้วด้วยนกหงส์หยกครับ
สั้นขนวครับแก้วสั้นขนว
แก้วพันกันว่าเป็นของน้องสาวบ่
ครับแม่น
เพิ่นเลี้ยงสวยงามหรือเลี้ยงขายครับเนี่ย
ในใจเพิ่นซื้อมาที่แรกเพิ่นก็ว่าจะขายไข่ขายโตมันนั่นมัน
อ๋อ
เอามานี่มันสิพอปีมันบ่ทันไข่ครับ
ครับ มันก็เลยกลายเป็นสวยงามอยู่ตอนนี้
ครับก็สวยงาม
จุดประสงค์คือ เสียงดังมาก
เพิ่นอยากว่าเฮ็ดธุรกิจนั่นล่ะเพิ่นว่าอยากเอามาขาย
ตัวนี้เขาเรียกว่านกหงส์หยกนกแก้วเนาะ
ครับ แก้วสั้นขนว
ลูกนกแก้วสั้นขนว นะ จุดประสงค์คือจะเลี้ยงพ่อพันธุ์ขายเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดลองอยู่
ครับ
นะครับดูนะครับ
ทดลองมือ
พี่น้องสวยมากเนาะ แล้วก็จะมีผักเนาะ
ผักพริกครับ
เขาเรียกว่าไส้ล่อรสให้เกิดประโยชน์นะครับ
เพิ่นแม่บ้านเพิ่นพอพันธุ์พริกไว้
เนาะ ผักจะรอรส ครับผม แต่ละจุดพี่เขาก็จะมี
ตัวนี้บ่กบเบิดแล้ว
เพื่อนอย่าง บ่อกบ
ยังอยู่พุ่นเป็นบน
อ๋อ มีบ่อกบนะครับพี่น้องมาดู
บ่มีกบ
ตอนนี้ยังไม่มี
เบิดไปแล้วสุด
<laughs> ก็ไปขายแล้วเนาะ โอ้ดูน้ำนะครับสวยมากเลย
อ้าวใช้เอาบัวมาเนาะ
สวยมากเลย ตัวนี้ก็เป็นแปลงผักมั่นยังนี่พี่
ตัวนี้มันญี่ปุ่นเลยครับมัน
มันญี่ปุ่นอ่ะ มีหอมบัวเนาะ
ผมว่าจะเอาไปเพาะพันธุ์
ดูนะครับเดี๋ยว หอมบัว ปูไปกินแมันบ่ตัวหลักๆเนาะ
ครับเอาไปกินครับ
ให้กินไม่ขายนะครับเนาะ
บ่ได้ขาย
สวยมากเลย มาไหน ตัวนี้นะครับก็จะมีเขาเอิ้นผักยังนี่พี่
ผักกาดเขียวใหญ่ครับ
ผักกาดเขียวใหญ่นะครับสวยมากมันคืองามแต่มันฉีดยาอยู่วะนี่
บ่ครับบ่มีปลอดสารพิษหมดทุกอย่าง
ผักปลอดสารนะพี่น้องคืองามแต่เบิ่งที่ล่ะ
บ่งก็มีกิน
มีหูอยู่แต่ว่า ถือว่างามนะครับเนาะ
ตัวนี้ผมหมักดินไว้ตั้งแต่ก่อนอันนั้น
ใส่ โอ้มีการมักดินเนาะมีการมักดินแล้วก็มี ฉีดบานฉีดยาแน่เนาะมีผักชีเนาะ
มีแต่สีสังเคราะห์แสงอย่างเดียวครับบ่ได้มี
สีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องเห็นบ่งามเนี่ย อันนั้นกับผักบุ้ง
บ่ได้อันนั้นบ่มีสารเคมีนั่นนะครับ
ปลอดสารตัวนี้ปลูกจักอาทิตย์ละพี่งามจำนี่
โอ้ยตัวนี้มัน ก็รวมแล้วก็สิเป็น บ่ทันถึงเดือน
บ่ทันถึงเดือนเนาะ
บ่ประมาณ บ่ทันถึงดอก
สวยมากเลยครับ ดูนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ ตัวอย่างแล้วนะครับเขาจะต้องมีระบบน้ำเนาะ
ครับมัน
ระบบสปริงเกอร์เนาะ
<laughs> ยากเกี่ยวเขาก็ได้ติดตั้ง
สำคัญมาก
ระบบน้ำให้เพิ่นเลย
กระต่อมาจากพลังงานแสงครับผมตัวแม่นบ่
ครับตัวนี้ตัวบ่ครับตัวนี้ผมใส่ไดดันขึ้นมาครับน้ำ
ปล่อยปั๊บก็ไหลเลย นี่ครับดูนะครับก็ต้องวางระบบเลยนะครับ วางระบบทั้งหมดเลย
เพราะว่าโซลาร์เซลล์เอาลงบ่ออย่างเดียว
ตัวนี้จะเป็นแปลงที่ ทำกินประจำเนาะ
ครับเนี่ย
เนาะ โอเคเนาะ
จากอันนึงก็ปลูกไว้เรื่อยๆหมุนเวียนนะครับ
สุดยอดถ้ามึงก็จะปลูกหญ้าปลูกหยังเนาะ
ครับเครื่องเป็นหญ้า
เนาะ
เป็นข้างบนเป็นบ่อกบตัวนี้มีกบเนี่ย
ข้างบนบอก นี่บอกไปเบิ่งบอกกบ ได้แวนมานี่ ดูนะครับ เป็นท่อไล่อากาศเนาะ
มันจะได้ฮู้ว่าตอนที่เขาใส่งานหนักบ่หนักมันฮู้เลยนะครับ
แอร์แว
คันใดมันหนักแข้งมันจะดันน้ำขึ้นมาโอ้
บ่
ครับ
โอ้ได้ยินเสียงหอนดันน้ำบ่
มันเฮามาขยับจังซี่มันจะหนักนะ
ครับ ใส่เครื่องซอยกันสองตัวเลย
บัดนี้ ครับ
ดูหน้าจากนี้กันไป
ครับตัวนี้เป็นไปหดสวนทางนั้น
แสดงว่าตัวนี้ได้ใส่ไฟอยู่เนาะ
ครับใส่ไฟอยู่
นั่นไม่ได้ใส่
ผม ในอนาคตก็คือสิเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับหัวหน้าฟุกกับพี่สมชายเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าฟุกเนาะพี่สมชาย ถ้าเผื่อพี่น้องเราจะมาดู กิจกรรมเราเนาะจากมาส้มสวนมาส้มอย่างนี้เนาะนะครับติดต่อพี่เบอร์อย่าง
065ครับ
ครับผม
2711548ครับ
อยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านดินดำครับ
บ้านดินดำตำบลหยังหัวหน้าฟุก
ตำบลกระโสบครับ
ตำบลกระโสบอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดอุบลเฮาเนาะบ่ไกลเนาะ
ครับ
ห่างจากเมืองอุบลนี่ประมาณ10 กิโลนะครับมาทางโรงพยาบาล
19อยู่ครับ
50 พรรษาได้เห็นบ่
มาได้
ลาดมานี่ได้นะครับเนาะมาเบิ่งแปลงต่อไปจะเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลนำแม่นบ่
ครับเนี่ยกำลัง
ได้งบประมาณมาแล้ว
ครับได้เพิ่นโครงการเขารอเพิ่นมาเฮ็ด
รอ โอ้เพิ่นอนุมัติแล้ว
ครับ
เหลือแต่เพิ่นมาเฮ็ดเนาะประมาณต้นปีหน้าน่าจะได้
ครับ ก็คิดว่าจะได้
ครับผม ตัวนี้นะครับพี่น้อง
เป็นบ่อกบ
ตัวนี้เป็นบ่อกบที่เขาเรียกว่าบ่อกบเชิงธรรมศาสตร์เนาะ
ครับเอาปล่อยธรรมศาสตร์ที่
แม่นเนาะพี่ ประยุกต์นะครับ
ว่า
ประยุกต์แบบธรรมชาติก็คือมีแปลงหน้า
ครับตะกี้ก็เกี่ยวเขาออก
แล้วก็มีผาแยงเขียวกันอ้อมเลยนะครับ เลี้ยงกบนี่กบแม่พันธุ์หรือกบหยังพี่
ตัวนี้เอามาปล่อยผมมาปล่อยไปกิน
นั่นน่ะ จะไปดูเลยนะครับ มันอยู่ทางขวานน่ะ
มันต้องให้หัวอาหารครับมันจึงมา
มันอยู่ทางขวานเห็นอยู่ กบขาวบ่
ครบอันผมเอาสิ่งหัวมันมาเลี้ยง
เห็นบ่ตัวนี้บ่ไปได้นี่
มันก็ ส่วนและยามมันเหลือ
เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ ยังอยู่เลย อบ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 
ผมบ่ขาดกับเขาวนะครับก็ได้กินครับ
โอ้สุดยอด เนาะ
บ่กินปลาก็กินกบ
โอเค ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ Channel ผมกับพี่สมชายนะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกิจกรรมดีๆของทาง เกษตรกรคนเก่งนะว่าผู้ที่มีไอเดียดีๆเนาะ สำหรับมื้อนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับโชคไพศาล Channel ผมกับพี่สมชายขอลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่สมชาย
ครับผม
โอเคครับ